สวัสดียามเช้าอีกแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งคุณยายอ้วนอีกแล้ว กับคุณยายผองเพิ่นนั่งทำอะไรกันงอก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 
นั่งทำจะทำน้ำยาขนมจีน
เพิ่น
กำลังขูดบักพร้าว
ยายเฮ็ดหยังยายขุดบักพร้าวตินั่น
ข้าว
ยายคือเก่งแท้
น้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนนี่บักพร้าวสดมันแซ่บ
จะขูดมะพร้าวทำ อีหยังน้อ
ทำน้ำยาขนมจีน
ทำน้ำยาขนมจีน
เฮ็ดจะกินแต่เช้าตอกเช้าเลย
เฮ็ดยาขนมจีนเพิ่นว่า
น้ำยาปลาดุก
ถ้าขูดบักพร้าวเพิ่น เฮ็ดเองซุอย่างเก่งขนาด
น้ำยาขนมจีนปลาดุก
น้ำยาปลาดุกบ่ ใส่บักพร้าวจักหน่วยนี่
ใส่หน่วยเดียว
ขนมจีนหลายบ่
ขนมจีนกะ5 โลพุ่นแหล้วเนาะ
ขนมจีน5 โล บักพร้าวหน่วยหนึ่ง
นี่แล้วนึงกำลังลอกอยู่นี่
เออ
สองหน่วย ใส่ให้มันเข้มข้น
โอ้ใส่สองหน่วย
ใส่สองหน่วยมันจะเข้มข้น
เอออยากได้ เข้มข้นก็ต้องใส่สองหน่วย
กะทิกล่องมันบ่อร่อย
กะทิกล่องมันบ่แซ่บเพิ่นว่ามันบ่อร่อย
มันบ่อร่อยนี่ใส่กะทิสดนี่มันอร่อย
เนี่ยยายอายุ70แล้วเนาะยายอ้วนเนาะ
71ดอก
71
70กับ9 เดือน
เออ71อะ71กับ71ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
อีก3 เดือนก็
ยังแข็งแรงอยู่
71
ชุมชนหมู่บ้านหนองผือมีแต่คนแข็งแรงนะคะอายุหลายๆมีแต่คนแข็งแรงยังยายนี่ยายผองนี่ก็80แล้วนี่80แล้วยังเฮ็ดงานไวไวไวเลยพี่น้อง
เฮ็ดงานไวๆงานก็เร็วอยู่
แถวนี้ก็ อันนี้ก็ปลูกผักเต็มสวน
ย่างก็เร็ว
ปลูกผักเต็มสวนหัวกำลังแดงขึ้นนั่นกำลังสิได้กู้แล้วเก็บแล้ว
พู้นั่งข้างหลังนั่นก็เก่งนั่นก็
นั่งยิ้มปุย
นั่งยิ้มไปเปิดอยู่นั่นก็70 76ไปแล้วอะเนาะ77 ไปยัง
ตอนนั้น 77
77นั่นก็ย่างไวเก่งคือกันยามแลงมาแล้วย่างไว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 เก่ง
ยังออกกำลังกายพูดไปหอดวัดลบไปลบมาอยู่
ออกกำลังกาย เออ ชุมชนหมู่บ้านนี่มีแต่คนเฒ่าเด้อพี่น้องค่ะนี่ ขยันอะ
บ่โทษไอ้เฒ่าสองเฒ่าขยันเฮ็ดแต่กับข้าว
ผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่ขยันขยันแข็งแรงเพิ่นเฮ็ดกับข้าว
เฒ่าเท่าเขานี่ขยันแต่เฮ็ดแต่กับเขานั่นแหละลูกหลานกินก็กินดี
ถ้ามานั่งเบิ่งเพิ่น
เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินไป
นี่ก็หนึ่งบ้อนแล้วนี่
ซื้อของเขาแล้วมันบ่แซ่บ
แรงก็หนึ่งบ้อนไปแล้วสิแกงบ้อน
โอ้บ่อึดแต่กับข้าวกับน้ำ
มันเห็นอีหยังมันเห็นของกินข้าวก็ได้
บรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้อากาศหนาวคือเก่าพี่น้องค่ะ เอาซะ
มื้อนี้มันก็ไม่ไหม้แน่เนาะ
เออ สิรอกินเด้อคุณยายสิรอกินเด้อเอาแค่นี้ล่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้าไปเก็บผักล่อเลย ไปลกเอาต้นหอมมาล่อกินผักซี่เล่า
เก็บผักรอละบาดนี้ ไปให้เพิ่นเฮ็ดต่อไปค่ะพี่น้องค่ะเออ
ถอนเอาเออ
บ่ถามมึงแน่ว่าเรามียาดีอีหยังจังเราแข็งแรง
เออ เพิ่นให้ถามอีกว่ามียาดีอีหยังอีก เอาถามเพิ่นก่อนซะหน่อย เอายายว่าหยังก็ ยาดีจะมียาดีอีหยังคือแข็งแรง
โอ้ย มีอยู่
ยาหยัง
มันท้องๆ
เสือ น้ำเสือ กินน้ำเสือ ยาเสือ
กินน้ำเสือน้ำช้างจั่งซี้นะ เพิ่นจั่งแข็งแรง สองยายดิ ขาดบ่ได้
นี่ก็ใกล้ถึงเวลา
นี่แหละเขาว่าคนสุรินทร์แท้นี่ เอา
อยู่สุรินทร์ก็ต้องกินสุราแล้ว
อยู่สุรินทร์แท้แท้เด้นี่
มันจะได้เป็นเทวดาสุรินทร์ตัว
เออ ผู้ใดนี่เราบอกอายุ ยาวัน อายุวัฒนะหยังก็
มือเราก็ย่านเขาว่าคนเฒ่ากินน้ำ เราก็เอาแพรปกหัวไว้
เพิ่นกินน้ำช้างน้ำเสือแข็งแรงพี่น้องคะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ไปกินเด้อ ไปจัดเลยเด้อบาดนี้
ยายเบิ่ง
เออ ผู้ใดบ่กินก็จัดเลยจ้า ค่ะ